เบิ่งแมงเช้านี้ ได้ประมาณนี้จ้ะ โอ้ย ออนซอนหลาย บัดนี้แมงมัน ปกติแมงมันสิโตประมาณส่ำนี้นะจ๊ะ แต่ว่าเบิ่งตัวนี้ รุ่นยักษ์เลยค่ะ วัดไซส์ใส่กัน เบิ่งกิโปมบัดนี้ กิโปมก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ หัวโปกๆ <laughs> เห็นไหม กิโปม มีแมงเป็นแมงผสม แมงมัน แมงกิโปม โอ้ หลาย แมงกอกก็มี เดี๋ยวพี่น้อง อยากแมงกอกบ่นี่ แมงกอก แมงกอกนี่ก็กินได้คือกันเด้นี่จ้ะ บ่ได้ตายเบี้ยเด้ เบิ่งดูแมงกิโปมเนี่ยคือตัวใหญ่คักเลย พุ้นน่ะ แต่ละตัวพุ้นน่ะ เบิ่งดู ส่ำหัวโปมือยายนุช ตัวใหญ่คัก กินตั๊กแตน อันนี้เขาเอิ้นกินูน กินูนเขียวบ่ นี่ ปีกแข็งๆ ตัวใหญ่ๆ กีซ่อนบ่ค่อยมี กีซ่อน กีซ่อนก็มีอยู่จ้ะ แต่ว่ามันบ่หลายนี่ นี่แมงกะซอนว่าซั่นเขาว่า ภาษาไทย <laughs> ยายนุชไทยคนอีสาน อันนี้แมงตับเต่า แมงตับเต่าออกลูกทางหลัง เป็นตาซัง แล้วก็คือแมงตับเต่า ตัวหนึ่งใหญ่ใหญ่ ตัวใหญ่ๆ แมงตับเต่า ตาออนซอนพี่น้อง หัวกะไต่มื้อแรก ได้ประมาณนี้ล่ะ น่าจะประมาณครึ่งกิโล ค่ะ สำหรับคลิปนี้ เอาแมงมาโซ่นะพี่น้อง เบิ่ง สวยงาม ทอดจ้ะ ทอด